โอ้ยเด้ออายอยากถามข่าวน้องถามข่าวว่าทางป่า อายอยากถามข่าวหน้าถามข่าวว่าทางเขา อายอยากถามตัวเจ้า ว่ามีผัวแล้วหรือบ่มีผัวแล้วหรือบ่ อายนี่อยากเป็นแต่สู้อีนางน้องว่าแนวเลย ท่านรัตนพร ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองลำทุกวันวันนี้สนุกที่สุดครับ อ่ะออกเราครับใครออกเราพี่สมศักดิ์นั่งนานไม่ได้เลยนะ อ่ะใครออกเราสมพงษ์ อ่ะ ทวิตออกเลยออกเลยทุกคน อ่ะออก โอ้ยไทยสารคาม คืออยู่เฮ้ย โอ้ย น้อง โอ้ย โอ้ยเด้ไอ้มาพบตัวน้องสาวผู้ไทยผู้งามของสาวผู้ไทยผู้งามของเนละ โอ้ยเด้ไอ้บทแดงเราเอาเราจะมาปลูกบ่เป็นเสื้อตะน้อยกินได้กามีหวาน
<laughs>
โอ้ได้สาวแพนต้าโอ้ยกวนซอนก้นเพื่อนเดียว โอ้ยน้องโอ้ยได้สาวผู้ไทยเอ้ยโอ้ยได้สาวผู้ไทยเอ้ย โอ้ยได้กันว่าเป็นแต่ได้ซื้อพ่อแม่จะไปขอ ยกกันขอย่อมือมาแต่งเอาพนางน้อง โอ้ยเด้ย่านแต่สายสมอน้องบ่จริงจังกับไอ้พี่ละสาวผู้ไทยเอ้ย โอ้ยเด้สาวผู้ดีคือนาดน้อง ย่านผู้สร้างอายบ่พอดอกนี้ ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยสาว อ่ะ ตะเปาะโชว์ลวดลายให้ป้าต่อมดูหน่อยสิ เร็วเรากำลังถ่ายทอดไปสิงคโปร์เร็ว เอาอีกคู่หนึ่งแล้ว อ่ะคู่หนึ่งครับอีกคู่หนึ่ง โอ้ย น้อง โอ้ยน้องสาวผู้ไทยเอ้ย โอ้น้องสาวผู้ไทยเอ้ย นกฝากโคมันยังส่งเสียงดังนี่ละน้อง โอ้ยเด้นกฝากหังมันยังส่งเสียงกอง มาน้องฝากไอ ครั้งเดียวไม่อื่นสั่งละดา ตะเกาะเอาตะเกาะสู้เขา ต่ออายุ
นี่คือรำภูไทยนะคะ เรณูนคร
ต้นฉบับ
บ้านลุงพร้อมนะคะ
เชิญท่านนายกเลยดูแบบอย่างเนี่ยท่านนายกนี่จะลำอ่อนช้อยมาก พี่สมศักดิ์หลงรักก็เพราะพร้อนภูไทยนี่แหละครับ โอ้ยน้อง โอ้ย โอ้ยเด็กจบจากน้องงานจากน้องผู้เหลือน้องปั่นแต่งนางเอ๋ย โอ้ยเด้หรือว่าพ่อจะรอหรือว่าแม่จะรอเรื่องนั้นมีเดินอน โอ้ยเด้สาวผู้ไทยเอ้ย เจ้าผู้น้องมาเหลือสือ เจ้าผู้น้องมาเหลือสือผู้เลิศเนาะใจกระตา บัดว่าไฟไปบ้านผู้เหลือเนาะอยู่กะตานม มาวันนี้ก็ต่ออายุมหาดวงใจไปได้อีกปีหนึ่ง ท่านนายกยังมี แววของการฟ้อนผู้ไทยที่อ่อนช้อยไหมฮะ นานๆได้ดูนะแพนต้า <laughs> ตอนนี้เตรียมลุกถวายพญาแถน โอ้ย โอ้ยเด้สาวผู้ไทยเอ้ยโอ้ยเด้สาวผู้ไทยเอ้ย
ท่านนายก อำเภอรณูนคร
บัดนี้สมควรแล้วลำผู้ไทยศิลาจาก สิได้ภาคพี่น้องขึ้นบ้านวัดเต้าหลังขึ้นบ้านวัดเต้าหลังลาเล ถวายพญาแถนเป็นสิริมงคล
ลุงพร้อมนะคะ
สวยงามภาพด้านล่างส่งเข้ามา เป็นภาพประวัติศาสตร์เนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองตำแหน่งท่านนายกเทศมนตรีท่านรัตนพรคงพราม นายกเทศมนตรีรณูนครและท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าค้อ อำเภอเมืองนครพนมท่านนายกแพนต้าครับ โอ้สมทบกันขนาดเลยครับ โอเคขอบคุณมากครับ